วันนี้นะครับผมจะเอา launch monitor 4 รุ่นมาทดสอบนะครับ มีตัว Trackman 4 นะครับอยู่ด้านขวามือแล้วก็ Mevo Plus นะครับ แล้วก็ตัว Garmin R50 นะครับ แล้วก็ Trackman IO นะครับ ผมจะทำการตีเหล็ก 7 ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ เหล็ก 7 ระยะทำการผมอยู่ที่ 170 หลานะครับ เป็นระยะที่ผมตี on แน่ๆนะครับ แล้วก็การทดสอบนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะตอนแรกที่ผมทดสอบเนี่ยพบว่าระยะแต่ละตัวมันค่อนข้างไปคนละทางนะครับ โดยเฉพาะตัว Garmin R50 นะครับ ก็เข้าไปดู setting ในแต่ละตัวนะครับ ก็พบว่าคนที่ใช้ตัว Garmin R50 คนสุดท้ายเนี่ยดันไปตั้ง อุณหภูมิไว้ที่ 33 องศาฟาเรนไฮต์โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยตีสั้นแน่ๆนะครับ ผมเลยเซตทุกอย่างให้มันเท่ากันหมดอยู่ที่ 77 องศาฟาเรนไฮต์แล้วก็ระดับน้ำทะเลเนี่ย sea level ก็คือศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อทำให้อยู่ใน condition เดียวกัน แล้วก็ mark ตำแหน่งตีนะครับ เพราะแต่ละเครื่องเนี่ยมันมีตำแหน่งตีแล้วมีความแม่นยำแตกต่างกันไปนะครับ ผมก็พยายามเซตทุกอย่างให้มันลงตัวแล้วก็ mark จุดตีนะครับ เพื่อให้ได้ทุกอย่างเนี่ยมีความแม่นยำในตัวเซนเซอร์ของมันเองในแต่ละตัวนะครับ ก็ในการตี 5 ครั้งระยะเฉลี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Trackman IO เนี่ยจะได้ระยะเฉลี่ยเหล็ก 7 ของผมนะครับอยู่ที่ 169.8 นะครับ แล้วก็ตัว Trackman 4 สีส้มด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ 169.0 นะครับ แล้วก็ตัว Mevo Plus นะครับอยู่ที่ 169.9 นะครับ ตัว R50 เนี่ยครับ Garmin R50 อยู่ที่ 167.3 นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบในการตีของผม 5 ครั้งครับ แต่ว่าถือว่าระยะใช้ได้แหละ